นี่ค่ะ จักรวาลทดสอบค่ะพี่นิดอัดคลิปค่ะ อัดคลิปจะเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราไม่ได้ บันทึกคลิปค่ะ หายไปเลยพี่น้อง <laughs> มาทำใหม่จ้าวันนี้นะคะ สวัสดีจ้านะคะ โค้ชพินิจมาแล้วนะคะ เย้นะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งนะคะ เทคนิคนะคะ ออกจากปัญหานะคะ ง่ายๆนะคะ ออกจากปัญหานี้แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดค่ะนะคะ หัวข้อที่พูดเร็วตัดตอนพูดรวบรวมเมื่อกี้พูดยาวพูดเยอะมากนะคะนี่อัดคลิปเราอุตส่าห์ตั้งใจทำนะคะ <laughs> นะคะ อ่ะเริ่มกันค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจบอกจนเสียงที่เบิร์ดแล้วได้ดีอัดคลิปสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเป็นชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทนด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่นด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล สายจักรวาลกฎแรงกฎกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะคือเรา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าอากาศหรือว่าแม่น้ำ หรือดินนะคะ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรจักรวาลทั้งนั้นค่ะนะคะ พ่อแม่ธรณีก็เป็นจักรวาลค่ะนะคะท้องฟ้าก็อาจมีจักรวาลมีเทวดาเนาะเออ แล้วก็ น้ำก็แม่คงคาเนาะ ท่านคอยส่งเสริมช่วยเหลือในสิ่งที่เราอยากได้อยู่แล้วแต่เรา ไม่ไม่รับเอาแค่นั้นเองนะคะถ้าวันนี้คุณเจอเรื่องวิกฤตหรือปัญหาอะไรอยู่นะวันนี้นะคะคุณเจอได้มาฟังหัวข้อ นี้แล้วคุณจะตื่นรู้มากๆเลยค่ะนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าถ้าความรู้นี้สามารถปลดล็อก หัวใจคุณได้นะคะอ่า คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่มีปัญหากับแฟน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องลูก หรือว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวอ่านะคะหรือว่าแฟนใช้เงินเยอะ หรือว่าเราใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมอ่าพี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะหาเงินมาได้เยอะแต่ไม่มีเหลือเก็บนะเราก็เลยไม่รู้จักครูค่ะเราก็เลยตั้งใจว่าหาเงินได้เราจะเก็บส่วนหนึ่งตลอดนะคะ ได้มากได้น้อยก็เก็บนะคะเพื่อจะทำภายในหนึ่งถึงสามเดือนเพื่อจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น อ่านะคะ วันนี้นะคะคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนยกตัวอย่างเช่น แฟนอาจจะไม่ทำอะไรให้เรานิดๆหน่อยๆพูดจาไม่ถูกใจเราก็จะเลิกกันซะละ คบกันมาตั้งสิบปียี่สิบปีจะเลิกเพราะเหตุผลเพราะปัญหาเทียมนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็มาเอาอารมณ์มาทะเลาะกันน่ะ ให้ลูกได้เห็นหรืออะไรเงี้ยคุณเคยเป็นไหมอ่านะคะ ถ้าเป็นนะคะเราจะออกจากปัญหานั้นได้อย่างไรค่ะนะคะ คือข้อที่หนึ่งคือ เราต้องยอมรับผิดก่อนถ้าสมมติว่าสมมติว่าพี่นิดใช่ไหมอ่ะพี่นิดเป็นคนแบบแฟนเขาก็ทำงานอยู่แล้ว หรือว่าเขาพูดอะไรนิดหน่อยเราก็ไปโต้ตอบกับเขาก็คือเราผิดถ้าหัวข้อนั้นคืออาจจะเป็นเราผิดเนาะ เราก็ให้อภัย แฟนแฟนก็ต้องให้อภัยเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าเออผู้ชายก็มีส่วนที่ต้องรู้ด้วยนะว่าตัวเองถูกหรือผิดนะคะ เดี๋ยวพี่ตอบแชทแฟนแป๊บนึง นะคะหรือว่าถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แฟนให้เราเยอะแล้วเราใช้เปลืองหรือเปล่าเราไม่เก็บหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ นะ ต้องมองอยู่เรื่องเงินหรือหรือว่าเรามีรายได้ทางเดียว เงินก็เลยไม่พอใช้แฟนทำคนเดียวเราไม่ทำช่วยแฟนเลย ก็เลยเกิดทำให้เราไม่มีเงินใช้ อ่ะนะคะ พอพี่นิด รู้แล้วนะคะว่าเออเราจะแก้ปัญหาปัญหาตัวเองได้ยังไงพี่นิดก็เลย ไลฟ์สดขายของสร้างตัวตนด้วยทำเอาทุกอย่าง แล้วก็ หาทางหาขายของด้วย ก็เลยมาขายขนมปัจจุบันเนี่ยได้เงินทุกวัน ได้มากได้น้อยดีดีกว่าไม่ได้เข้ามาตลอดไม่เคยขาดมือเลย นะคะได้ตลอด มีเก็บเหลือเก็บยี่สิบบาทห้าบาทสิบบาทเออก็ยังดีกว่าไม่เก็บนะ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่าเราต้องมองโลกในแง่ดีแบบนี้เห็นไหมนะคะถ้าวันนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเราต้องมองหา หาช่องทางหาเงิน นะคะ ทำอะไรดี ที่จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นเราต้องมองหา ข้อนี้ค่ะนะเดี๋ยวนี่ค่ะอีกปัญหาหนึ่งคือ คุณเคยไหมคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการไปทำงาน เครียดทุกข์ใจออกจากปัญหานี้ไม่ได้เลย อืม เพราะอะไรอ่ะ เราตัดสินใจแล้วที่จะไปทำงานบริษัทเนี้ยเราก็ต้องรักในกฎ รักในหน้าที่ ที่เรา ทำสิ อ่ะเราตัดสินใจที่จะไปทำงานบริษัทเนี้ยสมัครเรียบร้อยเขาจะสัมภาษณ์เราทุกอย่างว่ามีรายละเอียดแบบนู้นนี้เขาบอกเราหมดจริงไหม แต่ทำไมพอเวลาผ่านไปคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเข้าร้านแล้วไม่อยากจะทำแล้วจะลาออก การที่เราลางานลาออกบ่อยๆอ่ะ มันไม่ทำให้เราอ่ะ เขาเรียกอะไรมีพื้นฐานในการทำงานนะ แล้วยิ่งทำนานเราจะได้โบนัสได้อะไรเยอะใช่ไหมถ้าเราออกบ่อยเราก็จะไม่มีโบนัสที่ดีไม่มีพื้นฐานงานที่ดีจริงไหมอ่านะคะเราก็ ต้องออกจากปัญหานี้เหมือนกันค่ะคือ คือการ ยอมรับค่ะว่าตัวเองผิดนะคะแล้วก็มา โปรแกรมตัวเองเหมือนที่พี่นิดแบ่งปันเรื่อยๆมาค่ะพูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเองแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรักงานนี้จังคุณตัดสินใจทำแล้วคุณจะทำต่อคุณจะไม่ ออกจากงานเนี้ยเพราะปัญหาอะไรทั้งนั้น จะทำต่อนะคะ หรือว่าปัญหานี้ค่ะเจ้านายค่ะ เจ้านายค่ะมีลูกน้องคนหนึ่งนะคะ เขาทำงานดีมากในระยะหนึ่งปีเนี่ยมีครั้งหนึ่งค่ะเขาไปกินเหล้า กับเพื่อน เขาก็ไม่ได้ตั้งใจนั่นหรอกหนึ่งครั้งในชีวิตเขาอาจจะทำผิดครั้งเดียวเนี่ย เออคุณเป็นเจ้านายอาจจะด่าเขาไปเลยนะคะ แต่ ในความที่จะด่าเขาไปเลยน่ะ เอาอย่างนี้ดีไหมถ้าด่าปุ๊บเขาออกไปเลยนะ ถ้าคุณด่าเขาปุ๊บเขาออกเลย ทำแบบนี้ค่ะถ้าวันนี้คุณเจอลูกน้องแบบนี้ บอกกับเขาว่า นาย นายทำงานตั้งใจได้ไหมหนึ่งเดือนเนี้ย นายมีเป้าหมายว่ะ ทำได้ยอดทำลดได้ยอดเนี่ย แล้วเราจะทะลุเป้าเราจะได้เงินเยอะมากเลยนะเราจะได้โบนัสเยอะจะได้อะไรพูดให้เขาฟัง แล้วทีเนี้ยเขาจะตั้งใจทำ เขาก็จะไม่ไปไหนแล้วถ้าวันนี้นะเราทำได้ตามเป้าตามยอดที่เราตั้งไว้นะนะ เฮียเนี่ยจะพาไปเลี้ยงเองจะกินเยอะเท่าไหร่อยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เนี่ยเขาจะรู้สึกโหเราก็มีต่อไปนี้เราจะไม่ทำตัวแบบนี้แล้วเขาจะยอมรับผิด ค่ะจะไม่ทำตัวแบบนี้แล้วแล้วเราจะตั้งใจทำงานโอ้เดี๋ยวเฮียจะพาเราไปเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกดีแบบนี้อ่านะคะ นี่เห็นไหม ทุกปัญหามีทางออกนะคะพอเรารู้แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันออกง่ายนิดเดียวมันเป็นปัญหาเทียมนะคะต่อมาค่ะวันนี้เราโพสต์ขายของใช่ไหม เรามองตัวเองค่ะว่าเฮ้ยกูทำโพสต์อยู่แบบเดิมๆมันก็ไม่ให้กูรวยมันไม่ทำให้กูรวยรวยสักทีเลย หรือทำงานแบบเดิมๆไม่หารายได้เสริมเลยไม่ ทำเพิ่มอีกอาชีพเพื่อจะทำให้เรามีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านเลย แล้วเราเมื่อไหร่กูจะมีชีวิตอิสรภาพสักทีวะอ่ะนะคะ เราก็ต้อง ยอมรับผิดเหมือนกันค่ะนะคะว่าวันนี้อย่างเช่นพี่นิดใช่ไหมว่ากูโพสต์มานานเป็นสองปีกว่าแล้วจะไลฟ์สดขายทุกวันก็ไม่ยังไม่กล้าพอละ ต่อไปนี้จะไม่กลัวอะไรละจะลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำเลยค่ะนะคะลงเขาเรียกว่าปัญหานี้คือลงมือทำออกจากปัญหานี้คือการลงมือทำ แล้วก็ตัดสินใจทำเลยนะคะเพื่อจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นพอเราออกจากปัญหาแล้วเรามองหาโอกาสค่ะ เรามองหาโอกาสนั้นๆที่เขามาเสนอให้เรา เหมือนวันนี้นะคะ พี่มาเสนอให้ค่ะนะคะ มาแก้ปัญหาแล้วก็มาเสนอให้ด้วยนะคะ อ่านะคะแล้วทีเนี้ย เราก็ลงมือทำเลย เราเปลี่ยนแปลงตัวเองทันที ปกติเราแค่โพสใช่ไหมเราก็รู้อยู่ว่ากล้องไลฟ์สดเนี่ยนะคะ มันมีที่ปุ่มไลฟ์สดใช่ไหมลองสักตั้งหนึ่งจะเป็นไรวะ กูแม่ง มันคงไม่ใช่ทางกูอะโพสต์ขายมาขายดีก็จริง ขายได้ขายดีได้เงินเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ความฝันของฉันที่แท้จริง อ่านะคะความฝันแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหม อยากเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นจังเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง อยากรวยเหมือนผู้หญิงคนนั้นมีชีวิตอิสรภาพคนเลยอยากกินอยากเที่ยวโอ้อยากกินอะไรก็ได้กินไม่ต้องใส่ชุดสวยๆก็ได้ใส่อยากเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นจังเลย เราก็ลุกขึ้นมาทำเหมือนผู้หญิงคนนั้นที่เป็นไอดอลของคุณค่ะนะคะ อ่านะคะ ไลฟ์เลยค่ะนะคะอีกข้อหนึ่งค่ะปัญหานะคะของแม่ค้าออนไลน์ได้มีอยู่แน่นอนค่ะ โพสต์โพสต์ขายเนี่ยตัวเองมีความสุขดี อยู่ดีๆก็เอาสายตาเนี่ยไปเผือกเขาค่ะ ไปเผือก เฟซบุ๊ก คนอื่น เขาก็ดันไม่ได้โพสต์โพสต์บวกด้วยสิ เขาโพสต์ลบ เราก็ไปเอามาเอามาพี่เคยเป็นค่ะ ตอนวันนี้ทุกวันนี้ไม่สนใจแล้วพอ ถ้าใครมันจะโพสต์ไม่ดีก็เรื่องของมันถ้าเราไม่ ถ้ามันไม่ถูกชะตากับเราแล้วก็เออบล็อกเบอร์หนีทิ้งไป อ่ะอะไรอย่างเงี้ย เราแค่อย่าเอาสายตาไปอ่านค่ะนะคะแค่เราไปอ่านเขาเราก็ผิดแล้ว ถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จอะ เราอยากจะทำได้ตามเป้าเราค่ะข่าวลบๆเหรอ หนัง น้ำเน่าเหรอเพลงเศร้าๆพี่นิดอาจจะ ครอบครัวพี่ลูกพี่มันเขาชอบฟังกันอาจจะมีบ้างแต่ทุกครั้งที่จะทำงานค่ะพี่นิดจะโปรแกรมตัวเองค่ะพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองตลอด มันก็มีบ้างนะคะรอบข้างเราเนี่ย แต่สิ่งก่อนที่เราจะทำงานเราต้องโปรแกรมตัวเองค่ะ แล้วเราก็ทำงานแล้วลุกขึ้นมาทำงานด้วยความรักนะคะด้วยความสุขด้วยความรัก เราอย่าเอาสายตาไปในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะนะคะกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ลุยอย่างเดียวอืมนะคะ พี่นิดจะเรียงหัวข้อมาเลยไม่รู้จะครบหรือเปล่านะ ไม่รู้จะครบเหมือนที่นั่นที่ครูสอนมาหรือเปล่า มันลืม ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอ้สุดยอดตัวเองแล้วนะ สุดยอดแล้ว เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะ อ่านะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ นอกการขายออนไลน์เนาะเนี่ยนอกจากเราทิ้งออกจากปัญหาได้แล้ว เราอย่าเอาสายตาไป เผือกสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะแล้วก็ขยันตั้งใจทำสม่ำเสมอลุยอย่างเดียว เพื่อเป้าหมายที่เราตั้งไว้ อ่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเป้าหมายคือเราคืออะไรแต่เรารู้อยู่ในใจเราเป้าหมายเราคืออะไร เรารู้อยู่แล้วนะคะอ่านะคะวันนี้โค้ชพี่นิดก็ขอจบแค่นี้นะวันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาข้อขอฝาก เพจนี้นะคะแล้วก็เฟซเอ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะใครที่สนใจสินค้าก็สั่งซื้อสอบถามได้หรือว่าใครที่อยากจะเป็นตัวแทนนะกับโค้ชพี่นิดนะคะบอกเลยว่าคุณขายดีขายเป็นแน่นอนค่ะนะคะพี่นิดก็ขายของออนไลน์มาสองปีกว่าเราสามารถแบ่งปันให้คุณขายเป็นได้เหมือนกันค่ะนะคะมันไม่ยากค่ะง่ายๆนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ รับตัวแทนจำนวนมากนะคะ เอาคนที่อยากจะ เปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆนะคะ หรือว่า ใครที่อยากจะมีเงินจริงๆอ่ะเงินถ้าแบบห้าบาทสิบบาทสามสิบบาทอ่ะ ร้อยสองร้อยห้าร้อยนั่นคือคือมีมันคุ้มค่ากับชีวิตเรามากนะ นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะใครที่รักเงินมาทางนี้ค่ะนะคะ